มาตัดเกรดแอนิเมชัน Sakamoto Days นะครับ สอบผ่านหรือสอบตกครับ Sakamoto Day เวอร์ชันอนิเมะนะครับ part 1ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งโลกนะครับ เกี่ยวกับงานภาพและการดำเนินเรื่องนั่นเอง ที่ไม่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวจากมังงะได้มากเท่าที่ควร ไม่ว่าจะเป็นงานภาพการดำเนินเรื่องฉากตัดบางตอน หรือแม้แต่ Impact ของภายในเรื่อง ผมรู้สึกว่ามันขาดหายไปจากมังงะเป็นอย่างมาก ถ้าถามความรู้สึกของผมเกี่ยวกับเวอร์ชันอนิเมะผมรู้สึกยังไงผมพูดตรงๆเลยนะ สำหรับผมอ่ะผมเลิกดูตั้งแต่ตอน 3 แล้วครับผมรู้สึกว่าเอ้ย งานภาพมันน่าจะได้ดีกว่านี้ไหมเพราะว่าวัตถุดิบมันดีมากๆเว้ยมังงะมันถ่ายทอดมาให้มันโคตรดี ส่วนใครที่ชอบชอบไปเลยครับ ผมไม่ว่าแต่สำหรับผมอ่ะผมรู้สึกแค่เสียดายเท่านั้นเองเพราะว่างานภาพไม่โคตรดีในมังงะด้วยความที่แบบบางทีเรามีเวลาจำกัดในการดูการ์ตูนใช่ไหมถ้าผมไปดูการ์ตูนเรื่อง Sakamoto Days ผมเอาเวลาไปดูเรื่องอื่นไม่ดีกว่าหรอไม่ว่าจะเป็นสุริยะป่าสีเลือด Blue Box หรือเรื่องอื่นๆก็ตาม และยิ่งไปกว่านั้นนะก็ยังมีทฤษฎีที่แบบว่าสมทบคิดอะเกี่ยวกับอาจารย์ซูซูกิเว้ยว่าแกอาจจะไม่ปลื้มเวอร์ชันอนิเมะเว้ยเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอน 119 นะครับภาพปกขึ้นนะครับจะเป็นน้องชินนะครับที่ถือไม้เบสบอลน่ะฟาดกับทีวีอาจจะเป็นแบบนัยยะสำคัญหรือเปล่าว่าแบบอาจารย์แบบอาจจะไม่ปลื้มหรือเปล่าแต่ยังไงก็มันก็เป็นเพียงแค่การมโนของแฟนๆเท่านั้นเองนะครับและอาจารย์ก็ยังทิ้งข้อความอีกด้วยนะว่าช่วงนี้ผมกำลังหมกมุ่นเกี่ยวกับการย้อนเวลาผมอยากย้อนเวลาเมื่อ3ปีที่แล้วจังซึ่งอาจจะแสดงถึงความภายในใจของอาจารย์นะครับที่ไม่พอใจในการดัดแปลงในเวอร์ชันอนิเมะนั่นเองและยิ่งกว่านั้นนะครับ Sakamoto Day Part 2นะครับก็จะมาช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วถ้าหากแอนิเมชันยังเป็นแบบนี้อยู่จะสามารถสู้เรื่องอื่นได้ไหมไม่ว่าจะเป็นดันดาดันไคจูกาชิอาคุตะหน้าร้อนที่เขารู้จากไปคือใน part ของเดือนนั้นอะการ์ตูนแบบมันมีแต่คุณภาพเว้ยไม่รู้ว่าจะสามารถยืนกระแสในช่วงนั้นได้หรือเปล่าและเพื่อนๆแล้วคิดเห็นกันยังไง Sakamoto Day รับสอบผ่านหรือสอบตกก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับ